ฮัลโหลทุกคนกราบทักทายสบายดีตอนเช้าเช้าเช้ามื้อนี้เฮาก็อยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่านะ มาอัน มาแคมปิ้งกับน้าสาวตูนแล้วก็แม่น้องติ๊กหน้าแล้วก็น้องติ๊กหน้าทุกคนอีล่ะมาสบายดี เอฟ ซี นะ
สบายดี เอฟ ซี
สบายดี เอฟ ซี หอมแก้มเอ้ยแน่ติ๊กนี่แม่น้องติ๊กหน้ากับน้าสาวตูนซอกอยู่หากินอยู่
โจแลนไปไป ติ๊กเนี่ยติ่งก็ได้อีล่านะไปนั่งนะพูลูก
อย่าไปลูกผู้ผู้ผู้เตงผู้ยุเตงพูด
ไปนั่งอยู่เตียงไปเลยไป
แกะเฮ้ยแกะฮะ
แกะนะ
เดี๋ยวสิพาเลาะชมบรรยากาศอยู่เถียงไฮ่เถียงนาเนาะทุกคน เดี๋ยวสิเอาบรรยากาศให้เบิ่งนี่สิมีหนองป่าหนองป่านี้ค่อยถ่ายคลิปลงดูอยู่ดอกนี่ ตอนนี้ป่ามันยังบ่ใหญ่ทุกคนบอนอยู่นี่ป่ากินหัวอาหาร บอนเต้ๆเต้ๆอยู่โตมันยังบ่ใหญ่ยามพุ่นไล่ยามเกี่ยวข้าวพุ่นไล่โตจังใหญ่ทุกคนบรรยากาศอยู่สวนค่ะบรรยากาศลมพัดเย็นเย็นมื้อนี้อากาศดีทุกคนพามาเบิ่งหมูอีแม่ทุกคน หมูคุณแม่ค่ะนี่คือหมูคุณแม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยที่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 ไปเบิ่งน้าสาวการ์ตูนหาฟืนทุกคน ได้บ่สาวตูนหาปืนดังไฟ
ตอนนี้ก็มาเก็บฟืนทุกคนเอ้ยมาเก็บฟืนมาดังไฟเนาะดังไฟไว้เฮามาหน้ามาสวนนี้
อันนั้นก็คือมีเอาเมิดเลยเอาไปออยไฟ
เออเอาก็ซ่อมเสร็จก้อนมันมันยุ่งมันยากนี่ได้หลายคืนแล้วทุกคนนะอู้น้ำลายได้
เขียวคักอะไรย่านะ เออ มันต้นกะ
นะตอนนี้ตัวท่านนี่เอาละหาเบิ่งบางทีเฮ็ดตับอ้อกับบีเห็นเนาะเจ็บได้ด้านเอาไม้แทงแขนเมื่อกี้นี่นะเกือบเลยอ้อถ้าทุกคนฟื้นเฮาก็ได้ซ้ำนี้เนาะโอ้ยมันยุ่งมันยากเลยนี่ได้ละเอามาดังไฟน่ะน่ะโกยให้น่ะตึงแล้วเขินนั่นน่ะแม่ที่ดากำลังส่งยอด
ตอนนี้ก็คือนั่งเฝ้าสตูนดังไฟอยู่เนาะทุกคน
ฟันแห้งอีก
นั่งเฝ้าไฟไก่เฮาก็บ่ได้ซ้ำไก่ก็จับบ่ได้ซ้ำทุกคนเฮ็ดแนวเลิกวันนี้สิได้กินปิ้งไก่ ว่าสิมากินปิ้งไก่แต่ผลสุดท้ายก็จับไก่บ่ได้ซ้ำหงอยอยู่เดี๋ยวนี้ก็
อืมเองตกบนนอนละ
นั่งหงอยอยู่ติ๊กหน้าก็การการเดี๋ยวสิเฮาเบิ่งก็เดี๋ยวสิไปถามติ๊กหน้าก็ว่าเป็นเอ็ดพี่เลยติ๊กหน้า
ฮะ
เฮ็ดพี่เลย
นี่
ไก่
เฮ็ดการ
อืม
เฮ็ดพี่เลยเฮ็ดการนะ
ไอ้กันดิ
ไฟมอดอีก
ให้หมดไปได้กินไปได้กินไก่นี่
เลยแห่เสือบาดเดียว
นี่ไก่ก็ ไก่ก็ลักมาหาลัก สตุนเขาจะสตุนยอมยอมไปก็บ่ได้ดอกสตาก็นั่งเฝ้าอยู่
เออแล้วบอกว่ามันเมิดแล้วใด
เมิดเดี๋ยวจะไปจึงไปต้มกินอื่นเนอะ
<laughs> เดี๋ยวพอมือขึ้นนี่สิ
ตอนนี้ซอเดียวเลิงพี่เลยจะตูน
เอาใกล้ไม่ได้
เอาไก่ไม่ได้
เอาใกล้ไม่ได้ทุกคนเห็นเลยวันนี้
เถงกันอยู่ เถงกันอยู่เอาไก่ไม่ได้
ตำมะฮุ่ง
น่าแม่น้องติ๊กหน้าสิมือเอาไก่เลย
แต่ก็ยังมีอยู่โตมือคืนนี่เนาะพูด
ไปไปหาไม้ปิ้งเดี๋ยวไอ้ได้มาให้ไปปิ้งดังให้มันติดไฟนะ
โอเคโอเค ได้ได้
ว้าวพี่เด้อ
เมื่อเอาใกล้ก้อนตั้งไฟท่าให้มันติด หาไม้ปิ้งพร้อม
ไก่มาแต่สิเลยไก่มาแต่สิเลย
ไก่เมื่อคืนนี้เด้เอ็ดโผมคืนนี้ยังครึ่งหนึ่ง
ยังครึ่งหนึ่ง
อืมไว้อย่าเอามาผัดว่ามาจับไก่อยู่ศูนย์
จับไก่บ่ได้ได้มือเอาอยู่เฮิรน
ได้กลับมือรอบสอง
น่ะละน้ำปากปลาเห็นเลือดออกละ
เดี๋ยวปะ
น้ำนะละ
น่าจะเจอ
คันจับได้เมื่อแรกก็ทุกคนตอนนี้เราก็ไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้ทุกคนไปขุดหน่อไม้ขุดหน่อไม้นั่งดินหน่อไม้โน่นั่งดิน
ไปหาซับหน่อนั่งดินอ่อน
นี่ว่าหน่อไม้บ้านพ่อยเอิญนะหน่อไม้หน่อไม้บัมหน่อไม้บัมเขาช่วยอยู่นะนะ
ๆย่างไว้ๆแน่สองละลานนะนะ
เดี๋ยวไปหาเบิ้งน้ำกันเนาะทุกคนไปหาเบิ้งน้ำกันว่ามันสิได้หรือบ่นะมีได้ไก่ได้เข้าไปหานี่ก็อยู่เดินหน้าเจ้าของนี่เนาะน้าสตาร์
หญ้ากะเขียวอุ้มสิอยู่เดินนาอยู่แคมโหนี่
มาแคมโฮเดินหน้านี่ข้าสิไปหาก่อก่อน้อยก่อน้อมมันทุกคนก่อน้อม
น้ำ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 แพ้น้ำนะ
ก่อน้อมนะหมายถึง ก่อหน่อไม้
เป็นเด็กเล่นน้ำนี่
ก่อหน่อไม้ที่แบบยังบ่ได้หลายปีเนี่ยประมาณจักปีสตาร์ก่อหน่อไม้นะสอง
โอ้ ติด
สอง
สามปี
เต็มหมด
สามปี
ก่อหน่อไม้ประมาณสองสามปีทุกคนปลูกไว้
โอ้ยพอเฮ็ดตาเพิ่นนะแม่
มื้อหน้าเรามาหาเฮ็ดนะปีกายนี่นะเอาอยู่แคมโฮมันแคมโฮนี่นั่นละ
แม่มาเห็นเฮ
อะไรวะลูก
อืออะไรได้
นี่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 นอนนี้ก็ได้
ที่เลือกก็มีเอานอกดังดิน
ได้นอนนางดินน้อยๆพอ
แม่มึงเห็นละ ไม่เป็นจะกินเลยตัวนั้นนะ
มันมันมีเยอะๆนะ จะมีน้อยนี่ไปเอาวะ
เยอะอะไร
ตอนนี้น้องฟิล์มหาอาหารเนาะอาหารง่ายเนาะกินง่ายมื้อนี้วะเฮาสิกินวิดีโอ
กิน กินง่ายกินเชฟเหรอ
เอาไว้มันมาแล้วค่ะเป็น
เออ นี่ทุกคนกำลังสับหน่อไม้อยู่เอาหน่อไม้ไปต้มเนาะมื้อนี้ต้มหน่อไม้กินทุกคน
นี่ก็เข้ากับน้องต้นไม้
สับได้อยู่บ่เนาะมีแห้งอยู่บ่เด้
มาหาตัวเอส
ลองดูลองแห้งดู
น้องปีน แล้วก็เอ้ยเอ้ยแล้วก็
โอ้ได้แล้วดอกหนึ่งเนาะ
นี่เอาเจอมาเลย
เดี๋ยวถือเอา จริงนะ เออเนาะ ว่ามึงอันนั้นนะทรงตัวนั้นมีบางอย่าง โอ้ยน่ะนะเท่งนะ แม่นบ่นะพี่พี่พี่
ที่ซิว
สิละมัดละบ่
ไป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 
เห็นบ่ทราบแล้วเนาะนะเฮ็ดตัวที่หน้านี้นะเขาเอิ้นเฮ็ดตัวนี้นะเฮ็ด ละ เฮ็ดจะบ่กินเป็ดบ่
ขุดดูโพดแถวนี้
ซื้อตะนานกับมดหลายล้านนั่นแหละ
ซับซับ
ซื้อตะนานกับมดหลายล้านนั่นแหละ มดเงินซื้อตะนานกับที่นี่เงินซื้อแบ่
<laughs> นี่เลย สิบตัว
ฝนตกว่าเนี่ย
สิบตัวแบ่เพิ่ม
กักกักก็ต้องเคยฝนและให้จ้องให้จ้องอะไรนี่นะแม่
อย่าเว้าหลายก็แล้วกัน
แม่มาจ้องเนี่ยยอมค่อยหาจ้องมันนี่ เอาว่าหาค่อย
อืมไปพิมพ์กำลังซับหน่อไม้อยู่นี่นะ ติ๊กนะ อ๋อดอกใหญ่อดีหน่อไม้ไอพิมพ์นะเนาะ ทุกคน ดงตึ๊ดตึ๊ด
รวมเติบตึก
ซับเลยมาแล้วเพิ่มผู้ซับบ่
อืมจับทั้ง
ดงบัมบัมเนาะขาวๆ ได้เลยทุกคนนี่
ได้มาแล้วสองหน่อนะทุกคนเดี๋ยวเป็นให้สตุนเป็นคนคุดลงมานี่
เบิ่งลองมึงดู
มากับหมูไหม
ค่ายดู
เสียงสอง
อื มจะได้
สอง ตอนนี้ก็คือแรกๆก็คือหาก็นะทุกคนเห็นแล้ว อุ้ยเอาตัวนี้เอาขาวๆนี่
นี่นี่ตัวนี้
ขาวๆลี่เนี่ยมันเห็น แม่นว่าตัวนี้นะนะมันคือกินนะหมูอะไรกินนี่นะ
พี่เลิก
หมูน้อยอะไร
ไม่ไปหาตัวอื่นเอาก่อน
นับเอาดูติ๊กหน้า
จากไม่มีได้ ก็ไม่มีน้ำบอกโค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  ไม่มีเลยเหรอ
จะมาใส่ทั้งเลย นี่ทำนี่
เดี๋ยว
ยับเอายับเอาเอา
เดี๋ยวมีก็เลย คือมีนะ มันโง่ได้ว้าวเถอะแม่มันโง่นะ
ได้แล้วทุกคนนี่ โน่ขาวๆโน่นางดินนี่เนาะ เอาอีโน่นี้พอเอาปะ เอาปะโน่นี้
ไปเอาตัวอื่นไปพอแล้วพอแล้ว
เอาปะ
เอาตัวอื่นปลาไปนี่แล้วมาอย่างเก็บ
โอ้ย หมูมากินเนาะ คิดว่าจับปลายมันจะ
แต่มาน้องไม่รู้กับพ่อจ้ะ
ลากกับมือเฝ้าใกล้
ยางเมื่อก่อนป้าจังไรป้าเมื่อตำลัง ได้ยอดมัน
อืมเป็นประตูนี้นะ
ป้าสปามือกับแม่ปะปะ
โอ้โห ผิดพลาดสู้ ได้ยอดมัน
ส่วนนั้นนานี่
ซับแข่งก็ได้
ว่าเราสมน้ำหน้าเดี่ยวเนาะ
ฮะฮะ ไป ประตูเนี่ย
สีได้กี่โล
อืม
อ่ะมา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 
หอมนี่ไม่ใช่หอมป่า
มาเมื่อก่อนเด้อ
อืม
ตอนนี้เฮาก็ย่างกลับเมื่อเถงหน้าทุกคนนี่หน่อไม้เฮาก็ได้ แล้วก็อยู่น้ำสตูนอีก
อืม
นี่ ติ๊กนะเอ้ย ถือบอได้ไหม
อืม เดี๋ยว
บอมันไข่ มันไข่ เอ้ยว่าย่อสิสิ นั่งลงมา มาหนูเอ้ยนั่งลง นั่งลง เฮามาล้างหน่อไม้ทุกคนล้างหน่อไม้ไปต้ม
ฉันเป็นคนบ้า
หวานที่ได้หน่อแบบนี้นะ ตอนนี้เฮาก็มาเอาหน่อไม้ลงนะทุกคนลงหม้อ โอ้ยฮ้อน
พี่เอฟเลย
เอาหน่อไม้ลงหม้อเฮ้ย
พี่เอฟเลย
ต้มหน่อไม้เฮ้ย
ขนมไม้ปะ
แม่นแล้วต้มหน่อไม้ที่เฮ็ดนั่นเลยจริงนะ บ่
อยากกิน
อยากกินพี่เด้อ
อยากกินหน่อไม้
อยากกินทำไม อยากกินก็มากินนะ หาต้ม
อันชุกปะ
แล้วละซุกหาก็เอาลงนี่ ควันเด้ นี่ทุกคนตอนนี้สตูนก็ได้เฮ็ดไม้ปิ้งปิ้งไก่ แล้วเราบ่สตูน
แล้วแล้ว มีแต่สิไปเอิบไก่เนาะบัดนี้นะ เฮาซะเฮาเด้เครื่องเซอร์เฮาเด้ติ๊กหน้า เครื่องเซอร์เฮาเก็บมาแต่เฮิรนนะจ๊ะ มีมาฮุกมาหุ่งเนาะ ทุกคนว่าสิเตรียมแนวเอิบไก่ค่ะ ลืมหัวสีไข่เนาะทุกคนบัดนี้คอยก็ต้องได้ไปแลนไปเอาอยู่พุ่นแล้วทุกคนเอ้ยอันปุ๊ไว้พุ่นแล้วไปเอาก็ พอดีหายอมเอาตัวปุ๊นี่เนาะทุกคน เอาอันนึงกับพ่อแล้วมันมันหอมอยู่ อืมมันหอมอยู่ทุกคนเอ้ย เอาอันเดียวกับพ่อเนาะ แบบนี้แหละอยู่ไฮอยู่โซนบรรยากาศทุกคนเอ้ย
เอือบแซ่บๆเด้อ
ฮะ
น้องเดี๋ยวเจอตามันมัน
ควันน้องติ๊กหน้ากับมันตีเสื้อตาควันโคตรฉันวะ อืม หอมโหสีไข่นะจะกินเม้งมาเด้อเด้
กินแมงมาเด้อแคมเซ่เนาะสตูนแต่ละคัก
อืม โน เอาแป้งโน่เซอร์ เสื้อบหลายบันไดเนาะ
เรื่องเกิดวันนี้
น้ำตาลกับน้ำตาลถุงมินินะทุกคนน้ำตาลถุงน้อย
จะประตูเกิดนะ
ไม่เชื่อเลยก็ได้ ตอนนี้ก็ตำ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 เนาะ อืมตอมมุนแล้วก็ยังเกิดได้ทุกคนเอ้ยเกิดอยู่เถงหน้าก็สิเป็นนะแนวนี้แล้วนะทุกคน เป็นธงยิบธงน้อยธงที่เหลือแบบนี้ละ
นี่ทุกคนตอนนี้สตูนก็ได้เอิบไก่ เอือบไก่เป็นที่เรียบร้อย
ใส่สมุนไพรถ้าให้กินเจ้าไปเห็นพ่อ
ดินมีดดินพานี่ลำถือมือใด
อืม
ติ๊กหน้าเอ้ยอย่าลิ้นมีดไม่มันถือมือใดอย่าเอาไปเอ็ดเพื่อประตองนะ
ปิ้งไก่ก็จะปิ้งน้อยโพดเนาะ
ปิ้งน้อยพอได้นะตุ้น
ปิ้งอันนี้ก็ได้ชิ้นหนึ่งนะนี่คือปิ้งปีกมันเนาะแล้วจะเฮ็ดไหม
ปิ้งไก่เป็นกาคลาสสิกจริงๆนะปิ้งไก่เธอนี่
นี่
คลาสสิกจริงๆ
ที่เหลือละอันนั้นเนาะซอกหมูในเหล่าไม่ได้นะนี่มันแบตเตอรี่ตั้มเรานะแบตเตอรี่ตั้ม
นี่ทุกคนตอนนี้ปิ้งไก่เฮากันแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ปิ้งไก่นะสาวตูนเฮ้ย
ตู้นั่นย่อมเย็นบ้า
นี่ตอนนี้สาวตูนก็เอากอมันออกไปเกี่ยมปิ้ง
เกมปิ้งไก่ทุกคน ตอนนี้ก็เกมปิ้งไก่เนาะน้องติ๊กหน้ากับปูปูซาดนอนแคมปิ้งนอนท่าเลย
ติ๊กหน้าอีล่าเฮ็ดเพอ
ปัดจีนปัดจีนหมู
ชิ้นหมูเอามาสิเลอ
หน้าจีนหมูนี่จีนหมูก็เป็นเป็นเบือตองจีนหมูกัน
ลิ้นผู้เดียวเนาะ นี่ทุกคนปิ้งไก่เราก็เคยจะสุกละเป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บ
พอแล้วไปลิ้นจะนั่งนี่เพิ่นนะ
สุตูนสิพาไปสิเลย
ไปปิดมาคิดมาตำแจ่วกินกับปิ้งไก่เนาะทุกคน
กินข้าวก็เพิ่นกินว่าหมดแล้วนมนะ
ปิ้งไก่แล้วก็ไปต้มหน่อไม้เนาะ
ปิ้งไก่ต้มหน่อไม้
จ้าพริกบางเด้อ นี่สวนมะเขือเทศเนาะทุกคน โซนพริกเราก็มาถึงแล้วนะ เอานี่เลยบอก ดอกเฮาเนาะ โอ๊ย <laughs> ดีจ้า โอ้สุกหลายดีได้
มะเพชรนี่ก็มะเพชรอีเมเป็นคนปูทุกคน ปูไว้ในเตอร์คันผายนี่
พอได้กินเนาะ
พอได้กิน
พอได้กินไซซอยครอบโคนะทุกคน อ้าเฮาไปเอากระต้ามาปิดไว้เมื่อเลยนะแต่สุกมันนะ สุกหลายแล้วมันล่นแล้วล่นมาแล้ว
เสียงแมงมันเก็บมาคิดนะสตุน
อืม มีทานเจ๊แม่งเก็บมาคิดนะอูซาดนอนท่าให้มันล่นเนาะทุกคน หมดมือก็บิได้
อันนี้ซื้อได้แล้วเก็บเอากะ หล่นหลายจำนี้ละ
เอามาดีดมันเนาะ ปูก็พอได้เนาะปูกินอันนี้นะปูกินในครอบครัว แม่น้องฟีมเป็นคนปู
สตูนเป็นคนเก็บ
ค่อยเป็นคนเก็บมากิน นี่เอาอยู่ตกเอาอยู่ต้นสดๆเลยเนาะทุกคน พอเนาะสำนี้เนาะ เฮามาเฮ็ดแจ่วอันนั้นกินทุกคน
พอละ
มาเฮ็ดแจ่วหน่อไม้แล้วก็กินกับอันนั้นละต้นนะก็สุกไปเรื่อย
ดกปะนะมะเพชรนี่ก็เพื่อว่ามันมีดก
ๆดูนะ
นะ ทุกคน นี่
โอ้ฟิล์มต้นนั่นนะงาม
โอ้ตัวนี้แห้งกระเต็ก บักใหญ่บักใหญ่เลย พอได้กิน
ลงได้เอาหมดต้นดูงามๆนี่นะ เฮ็ดแบบนี้นะ อืม นะทุกคน โอ้มาบักใหญ่บักใหญ่ฮะนะทุกคนโอ้ยนี่ เนาะ
เป็นจะอ่อนมะเพชร
อืม เอาบ่มาสุกนี่ โอ้ยน่ะน่ะสิเดือมาตอดกินเลยนะ มันใกล้นะ
เจ้าไก่ตอดกินกันจ้ะ
ปิ่น
ตอนนี้สตูนก็เตรียมตำ
เล่น
ตำมะเพชรนะทุกคน
ตำแจ่วส้มเนาะ แจ่วหวาน
กีตา
แจ่วหวานหรือแจ่วส้ม
เอาไปเงิน
แจ่วหวานแจ่วส้มมาแล้ว
มาได้
เสียแต่บอกมีน้ำปลาเนาะ
เออคุณน้อยค่ะ เอา อีเมเจ้าให้ไง เออกระเต็งอยู่
ตำตำเอาตำ
เจ็บไม่เจียว เจียวแต่จุน
เพื่อเพื่อเซอร์เลยนะ เออ
ด่าวันนี้เออ
ปิ้งไก่สูนเป็นแต่แซ่บอะไรนะ
พ่ออยากกินหมูปิ้งไก่
ส้มแจ่วหวานเนาะกินกับหน่อไม้ทุกคนนี่ กินกับปิ้งไก่
เป็นแต่แซ่บ
อืมอร่อย
ซิมนูสตุน
หวังหวัง
อืมแซ่บ อืม
นี่ทุกคนเมนู ปิ้งไก่ จำแจ่วหน่อไม้หน่อไม้เฮาท่านได้นั้น นี่หน่อไม้เฮาอยู่ทางนั้น
จะล้างมือนะลูก
แกะหน่อไม้
ที่เลยเห็นอ้อจะยิบเลย
หน้าหามีด
นอนอยู่บนละมือ
อาหารข้าวเทง
นะ กับผู้น้อยเฮ้ย เพิ่นละเฮ็ดใจผู้ใหญ่ผู้ก็เฮ็ดใจเนาะ
นี่บรรยากาศของเฮาก็คือ ปูหนังแบบนี้เลย
นี่แมวติ๊กนายกเอาทุกคนพาเข้า
อีล่าอย่าเอาผ้ามาไหม
อืม
บ่เอาฉันบ่เฮากิน
นี่
บรรยากาศแคมหนอง
นี่สุดแซ่บอันนี้นะทุกคน
กินข้าวโซนน้ำกันเด้อทุกคนเด้อมาเด้อ
ไปเฮาเฮา
อ่ะอาบน้ำไปดูอีก
เฮาเฮา
จังหน่อยหิวน้ำหนึ่งจานนี่
อ่ะหมูหนังก่อนก็ได้
หมูน้ำก่อนน้ำ มาเจอกูคน
มาพี่เอ้ย ทุกคนมาได้กินข้าวน้ำเดียวเด้อกินข้าวหน่อไม้นะแต่สะอ่อนดี เจียวเฮาแลนอนะนะเป็นแต่แซ่บอหลีแจ่วนะ ครับปิ้งไก่ฮอนๆทุกคนมาเด้อมากินน้ำกัน
มากินน้ำกันได้
ซิมมันก็นอติ้งหน้าเนาะแซ่บบ่นะ
หาหมูเห็น
อือหือแซ่บเลย
เห็นตามันมู
พิมพ์เอ้ย
แม่แม่นะ มาแม่มาตอนนั้นเพิ่น
มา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 
ยังไม่ได้
เออ แก้วกินไปนั่งเลย
กินเสียก็ได้ มากินหนักกินแต่แซ่บเลย
ซิมซิมมันดูเป็นแต่แซ่บอยู่ได้ อืมแซ่บเป็นแจ่ว
เบิ่งจำจำแจ่วก่อน
อืมเฮาเดี๋ยวแล้ว
กับหน่อไม้เนาะ จกมาขโมยในข้าวนะจกมาไว้เนาะ กินข้าวแล้วแบบนี้ก็ได้
ก็อยู่หยุดแล้ว นั่งนี่วะ
โย่ ว้าวนางนี่ล่ะ
โอ้ยจะนั่งอยู่นั่งที่ดินแล้วก็แป้งอยู่เลยอย่าดกลงน้องนะ
คนก็อาบน้ำเฮากะ
เรื่องเรื่องเรื่องงานน้ำก็แล้วก็แล้วก็เป่าครบ
อืม
เป่าครบไป
มันจะจุดทับเอา น้ำมันจะแซ่บเอง
แล้วกินแล้ว
อันนี้อันนี้
คืนไม่ได้เจอเกิดไปจังหวัดจาง
เออ เธอจะเกิดอ่ะ
พ่อเกิดก็
แซ่บอยู่ ไม่ได้เจอสอนหอย
ว่าเขา มือเขาเพราะว่าเขา
ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ค่อยขอจบคลิปเพียงแต่เท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ค่อยเอ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อบ๊ายบาย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ไปกินน้ำเพื่อโกรด้วย